สวัสดีครับครับวันนี้ก็ลุงหาก็ มาทำงานนะครับวันนี้นะครับ เพราะว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละครับแต่ว่าฝนตกนะครับ ครับนี่ก็ แถวนี้ก็บรรยากาศดีมากครับ ดูก่อนนะครับให้ดูรอบๆก่อนนะครับ อยู่บริเวณนะครับที่ลุงหว่างมาทำงานนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ครับอยู่ตรงนี้ครับบรรยากาศดีนะครับ อากาศปลอดโปร่งนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างให้ดูก่อนนะครับดู รอบๆบริเวณบ้านที่ลุงหว่างมาทำงานนะครับ นี่นะครับ เราก็ขึ้นโครง สร้างไว้เรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่นะครับบ้านหลังใหญ่เลยนะครับพูด ใหญ่มากนะครับโอ้ นะครับก็ประมาณสัก อันนี้ลุงหว่างประมาณเอานะครับก็ประมาณสักล้านหนึ่ง นะ นี่นะครับถ้าทำเสร็จหมดเพราะว่ามันสูงมากนะครับ กว่าจะเสร็จ ก็เป็นล้าน นะครับ เสากี่ต้นนะครับ1 2 3 4 5 5 3 15 15ต้นนะครับ นะครับ ห้องละ5 เมตรนะครับ ห้องละ5 เมตร นะครับ ก็ใหญ่มากนะครับนู่นนะครับ ครับแล้วก็อยู่ใกล้กับ ถนนอยู่นะครับ เดี๋ยวก็มองก็เห็นรถวิ่งไปวิ่งมาอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็เช้าๆนะครับเราก็เริ่มทำงานนะครับ ก็ ดื่มกาแฟกันอยู่นะครับ แต่ลุงว่าจะดื่มชาเขียวนะครับ ชา บำรุงร่างกายนะครับ นะครับลุงหว่างก็ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็ให้ทุกคนเขา ดื่มกาแฟกันก่อน นะครับอันนี้ก็ขึ้นโครงสร้างนะครับ อันนี้ก็เราก็ยิงฝาด้านบนนะครับ นู่นนะครับเดี๋ยวให้ดูฝาด้านบนนะครับที่ เรายิงไปเมื่อเช้านี้แล้วนะครับ นู่นนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ นะครับก็ยิงฝาตรงกลางก่อนนะครับ ด้านบน ครับนะครับ ยาวมากนะครับยาว ก็ประมาณสัก15 เมตร นะความยาวนะครับหรือว่า20นะ โอ้ก็20กว่านั่นแหละ FC นะครับ ความยาวนะครับ ครับวันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ แถวนี้บริเวณนะครับ บริเวณ ดีมาก <coughs> ตอนนี้ก็ดื่มกาแฟกันอยู่นะครับ ดื่มกาแฟกันอยู่ กินกาแฟกันอยู่นะครับ ก็ตอนเช้าๆยังไม่ได้กินนะครับ เราก็ทำงานก่อน นะครับ นะครับ กินกาแฟกันก่อนนะครับ นะครับลุงหว่างตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะยิง เขาเรียกว่ายิงปั้นลมนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ถ้ายิงปั้นลมเสร็จนะครับ วันนี้ก็ พรุ่งนี้ก็จะ มุงหลังคานะครับ เพราะว่าเหลือแค่ปั้นลมนะครับ เหลือแค่ปั้นลม แล้วก็ตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางนี้ก็อีกประมาณชั่วโมงนะครับ ก็ ยังเยอะอยู่นะครับ ก็วันนี้ยิงปั้นลมจะเสร็จหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า มันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มันเยอะอยู่เหมือนกันลุงหว่างขึ้นไม่ได้หรอกครับ FC นะ ลุงหว่างขึ้นไม่ได้มันสูงด้วยนะครับ แล้วก็มัน อยู่ยากนะครับ อยู่ยาก จะต้องรอขึ้นมุงหลังคานะครับลุงหว่างก็คงจะได้ขึ้น นะหรือว่าลุงหว่างจะยื่นสังกะสี นะ ยื่นสังกะสีก็ต้องมี2คนหรือว่า3คน นะครับ ก็ขึ้นไปยิงก็ประมาณสัก2คน 1 2 3อ๋อนะครับ ก็ อยู่ด้านบนก็3นะครับ อยู่ด้านล่างก็3เพราะว่า6คนนะ รวมทั้งช่างวานะครับ6คน นะครับ บ้านหลังนี้ก็ถ้ามันเสร็จก็คงจะสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวก็รอดูตอนเสร็จนะครับ ก็ประมาณสัก 3-4 เดือนนะประมาณนะครับ ถ้าไม่มีอุปสรรคใดๆก็ประมาณนี้ ถ้ามีอุปสรรคก็เป็น5 เดือน นะครึ่งปี <laughs> นะครับอันนี้ก็ลุงหว่างก็พูด ประมาณเราต้องกะเผื่อไว้นะครับ เพราะว่าหน้าฝนแล้วนะครับหน้าฝนถ้าเรามุงหลังคาแล้วก็หน้าฝนนี่ก็ ถ้าเราทำพื้นนี่มันก็สะดวกอยู่นะครับ มันก็คงไม่มีอุปสรรคเท่าไหร่ นะครับ ผสมปูนแล้วก็ผสมอยู่ด้านใน นะถ้ามุงหลังคา นะครับตอนนี้ก็จะเริ่มทำงานกันแล้วนะครับ เติมพลังเสร็จแล้วนะครับ ก็คนงานก็ขึ้น ด้านบนนะครับลุงหว่างก็อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะต้องขน ไม้ออกมาหรือว่าฝาเชอร่าออกมาให้ ช่างเขาตัดนะครับ แต่ลุงหว่างไม่ตัดนะครับก็ให้ ช่างหนุ่มๆเขาตัดนะครับเดี๋ยวลุงหว่างจะตัดผิดนะครับเพราะว่าลุงหว่าง ช่างแก่แล้วนะครับ <laughs> ช่างแก่แล้ว เดี๋ยวตาฝ้าตาฟาง นะขีดเส้นผิดนะครับ ครับอันนี้ก็ลุงหว่างก็พูด ขำๆไปนะครับสี่ <laughs> นะครับอันนี้ก็ขึ้นด้านบนกันแล้ว ระหว่างขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ คนนั้นจะยื่นแล้ว นะครับถ้าเป็นฝาเชอร่านะครับเราก็ต้องค่อยๆทำนะครับเพราะว่า เรายื่นขึ้นมันอ่อนนะครับมันหักได้ง่ายนะครับ ในเมื่อมันพับลงมา เราต้องค่อยๆยื่น ครับแล้วก็มันสูงนะครับเสานี้เท่าไหร่เนาะ ถ้าต่อขึ้นก็6 เมตรนะครับ อันนี้ก็ต่อขึ้น ต้องใช้เหล็กต่อด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะ ไปทำงานกันนะครับ ก็ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับทุกไลค์ทุกเม้นต์นะครับคลิปนี้ก็ลุงหว่างก็ถ่าย คลิปลงไปให้ FC ได้รู้ได้ทราบว่า ลุงหว่างมาทำงาน สร้าง บ้านอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ บ้านกว้างมากนะครับ ทั้งกว้างทั้งยาวนะครับใหญ่นะครับ นี่ นะครับนี่ก็ดูชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างให้ดู บรรยากาศรอบๆบริเวณบ้านนะครับ นี่นะครับโล่งดีนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นภูเขานะครับ FC บรรยากาศก็สวยๆงามๆนะครับตรงหลังบ้านก็จะมีนา นะครับมีนาข้าวนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็มีกอนอขานะครับป้ากอนอขาก็บักใหญ่นะครับผม ตามคันนานะครับ ปลูกตามคันนาของอยู่ของกินก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ของคนอื่นนะครับนี่ นะครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกก็จะได้อยู่ เห็นแล้วนะครับ FC สวยๆงามๆวิวก็สวยอยู่นะครับ หลบกลับมาตรงบ้านก่อน เริ่มทำงานแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ FC ใจดีทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างนะครับก็ขอให้ FC ใจดีทุกคนนะครับมีความสุขมีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ